สวัสดีค่ะเด็กๆครูแกงมาแล้วจ้า ทานข้าวดื่มนมกันเยอะหรือยังคะวันนี้ เป็นเด็กดีหรือเปล่าเอ่ย วันนี้ครูแกงมีเกมมาให้เด็กดีด้วยค่ะ นี่เกมของเด็กๆค่ะวันนี้ อยากเล่นไหมคะ ถ้าอยากเล่นมาฟังครูแกงอธิบายก่อนนะคะ อันนี้เป็นรูปอะไรคะ รูปผีเสื้อ เกมนี้มีชื่อว่าเกมผีเสื้อแสนสวยสดใส ตรงปีกผีเสื้อครูแกงจะทำให้มีสีแบบนี้ค่ะ มีสีอะไรบ้างคะ สีม่วง สีเหลือง ตรงนี้สีชมพู ตรงนี้สีเขียว แล้วก็สีส้ม สีน้ำตาล ฝั่งนี้นะคะลูก มีสีอะไรบ้าง สีฟ้า แล้วก็นี่สีอะไรคะ สีขาว ครูแกงจะใช้นี่ค่ะเด็กๆ อันนี้เรียกว่าอะไรรู้จักไหมคะ อันนี้เรียกว่าปอมปอมครูแกงจะเอาปอมปอมวางตรงปีกผีเสื้อให้ตรงตามสี แต่ไม่รู้ว่าครูแกงจะวางตรงตามสีหรือเปล่า เด็กๆช่วยชี้ ช่วยบอกครูแกงดังๆนะคะว่าครูแกงวางถูกหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกต้องเอาวางตรงไหนตรงสีไหน พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเล่นด้วยกันค่ะ ปอมปอมสีแรกที่ครูแกงจะหยิบนะคะ สีอะไรคะ สีเหลืองครูแกงเอาสีเหลืองวางตรงไหนดี เด็กๆชี้สิคะ วางตรงไหนดี ตรงนี้ถูกไหมคะ ไม่ถูกหรอ ตรงนี้ได้ไหม ไม่ถูกอีกหรอ ให้ครูแกงวางตรงไหนคะเนี่ยครูแกงวางตรงนี้ถูกไหมคะ นี่สีเหลืองกับสีเหลืองถูกแล้ว สีต่อไป ปอมปอมนี้สีอะไรคะ สีชมพู สีชมพูเอาวางตรงนี้ดีกว่า วางถูกไหมคะ ไม่ถูกหรอ ไม่ถูกเอาวางตรงนี้ถูกไหมคะ ถูกแล้ว สีชมพูวางที่สีชมพู ต่อไป สีอะไรคะ ปอมปอมสีอะไร สีส้มครูแกงเอาวางตรงนี้ได้ไหม ถูกไหมคะ ไม่ถูก สีส้มต้องวางที่สีส้มตรงนี้ ตรงนี้ นี่ ต่อไป สีอะไรเอ่ย สีม่วง สีม่วงเอาวางตรงนี้ดีกว่า ถูกไหมคะ สีม่วงเอาวางตรงนี้ถูกไหม ไม่ถูก สีม่วงต้องวางตรงนี้ สีม่วงเหมือนกัน ต่อไปสีอะไรคะ สีเขียวครูแกงเอาวางตรงนี้ถูกไหม ถูกต้องแล้ว สีเขียวเอาวางที่สีเขียว ต่อไปสี ฟ้า สีฟ้าครูแกงเอาวางหลุมไหนดี ตรงนี้ได้ไหม สีฟ้า อันนี้สีอะไรเนี่ย สีแดงไม่ใช่หรอ ไม่ถูกใช่ไหมคะ วางตรงนี้ สีฟ้ากับสีฟ้าวางด้วยกันแบบนี้ ต่อไปสีเหลือง เด็กๆชี้สิคะวางตรงไหน สีเหลือง ตรงนี้ ถูกต้อง สีอะไรคะ ชมพู ชี้สิคะวางตรงไหน ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่แล้ววางเลย ต่อไปนี้สีอะไร ดูดีๆ สีอะไร สีน้ำตาล สีน้ำตาลเอาวางตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ สีน้ำตาลเอาวางตรงนี้ นี่ ต่อไปสีอะไรเอ่ย สีขาว สีขาวเอาวางตรงนี้ถูกไหมคะ ถูกแล้ว นี่สีขาวเอาวางไปเลย ต่อไปสี แดง สีแดงเอาวางตรงนี้ถูกไหมคะ ไม่ถูก เหลือตรงไหนอีก ตรงนี้ นี่ไง สีแดง สีสุดท้ายแล้ว สีอะไรคะ สีเขียว วางตรงนี้เลย เหมือนกันเลย สีเขียว จับคู่สีตรงสีทุกสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
เล่นเกมกันเสร็จแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่เด็กๆต้องไปทำใบงานกันแล้วค่ะ เตรียมหยิบใบงานของตัวเองขึ้นมาเลย